หมายถึงใครนะสำหรับเบิ้ลปทุมราชค่ะฟาดแรงมากๆลั่นเลยบางคนยังไม่ดังแต่ทำตัวดังเอาละไม่ว่าเขาจะขยับจับทำอะไรก็ตามเป็นเรื่องราวเป็นประเด็นอยู่ตลอดและอยู่ในกระแสตลอดเวลาสำหรับหนุ่มนักร้องเสียงดีเบิ้ลปทุมราชค่ะที่ล่าสุดไม่รู้ว่าหมายถึงใครแต่อ่านไปแล้วหลายคนสะดุ้งคนที่อ่านอยู่ตอนนี้ก็สะดุ้งค่ะเมื่อจู่ๆเบิ้ลปทุมราชนะคะออกมาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก เขาหมายถึงใครไม่ได้ระบุค่ะเขาบอกว่ายังไม่ได้ดังแต่ทำตัวดังคับฟ้าไปละ แล้วก็มีระบุว่าความดังหรือความต้องการทางการเงินของแต่ละคนมันไม่เท่ากันก็เลยไม่กล้าบอกหรือว่าให้ความรู้กับใครถ้าเขาไม่ถามแต่กลับบางคนยังไม่ดังก็พาจัดระเบียบตัวตนคนดูแลเหมือนติดลมดังคับฟ้าไปแล้วอันนี้น่ากลัว งานนี้ยังไม่รู้นะคะว่าเบิ้ลหมายถึงใครแล้วก็สื่อถึงใครแล้วก็ไปเจออะไรมายังไม่รู้ทุกคนคะรอจากปากเจ้าตัวดีกว่าดีที่สุดบางทีก็อาจจะโพสต์ลอยๆแต่ไม่รู้ล่ะอ่านๆอยู่เนี้ยพี่รู้ <laughs> ใครรู้ก็โพสต์มาพิมพ์มานะจ๊ะ